กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้เราเดินทางมาบ้านวังลาว บ้านวังลาวเนาะ
บ้านวังลาว
บ้านวังลาวบ่อนี้เป็นบ่อของป้าเลี้ยงจงนะครับ บริหารงานโดยมังกรทอง บัตร600 บาท เดี๋ยวมารุ้นกันดูว่าวันนี้จะมีปลาอะไรมั่งสักครู่ครับผม มันปลาน้องห้องปลาปี้ก็ดีมาดึงปี้ตึงน้องเด้อ
เอาหมันก่อน
เอาละเอาละปลาหยัง <laughs> ปลานิล
ปลานิล บ่อปลาบ้านวังลาวจ้า เขตอำเภอเชียงแสน วันนี้เรามาแอวเชียงแสน เขตสามเหลี่ยมทองคำ
สี่ตัวโลอะ
ว้ายหลอดมัด ยกเห็นกำถ้ายังหลอดเดี๋ยวเปลี่ยนจำ
ลูกปลาพันปลา
ลูกปลาพันปลาจ้ะ
จ่าเข้าไปปุ๊บ
โอ้โห
น้อย
ลูกปลาพันปลา เอาให้หมดครับบัตร600 เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะจ๊ะแต่ละคน
ตัวบาทก็มีตัว5 บาทก็มี
ตัวนี้5 บาทได้อยู่
นานว้าย รุดแต่รุดว่า <laughs>
จำมันกล้าแล้วครับพี่น้องครับเขาจะย้ายบอแล้วครับบอนี่มันปั่นนิดน้อยครับ ไปเห็นบอดีกว่าครับบอนี่เดี๋ยวเขาจะ เก็บหาดแล้วครับเดี๋ยวไปชมบอต่อไปดีกว่าครับผม
มัน
ลูกปลาพันปลามาแล้วจ้า
ตัวน้อยกับบอเพิ่นกันเลย
น้อยกว่าเจ้า ห้านเนี่ยมันจะได้ขึ้นเลยนะ ขึ้นแล้วเนาะห้านเนาะ
ห่านก็เป็นนกยางน้อยนี่ ดินแข็งขนาดกะ <laughs>
ก้อนจ๋าเธอทำอะไรอ่ะ
ขึ้นสู่ยอดเสาแล้วนะครับ
ได้ข่าวว่าอย่าได้ไปโลกเอาป่านินบัตรชาวบ้านถูกจ้ะ มาแล้วจ้าลูกปลาพันปลาจ้า อ้าวกระมังก็ไม่รักดีจ้ะหนีฉันไปอีกแล้วจ้ะ ลูกปลาพันปลาลูกปลาพันปลา
โอ้โห ลูกท่านหลานเธอ ตัวน้อยลงติดๆแหละ
ลูกปลาพันปลา มันลูกกันละเสา กันว่าจะมาฮับซื้อปาล์มได้ซื้อแล้วเนาะ
เอากระสอบมาเตเนอร์เอีย
จ้าเอเธออยู่ไหน
นั่นเหรอได้อยู่เหรอ ลูกปลาพันปลา
อ่ะเก็บติ๊กติ๊กลูกปลาพันปลาก็เก็บติ๊กติ๊ก
คิดว่าตกน้ำมะกันละกัน
ขณะนี้ เราได้เจอแม่สาวน้อย โอ้มันเยี่ยมไปเลยซาร่า
รอบมันหลายตัวอยู่เหรอ
ถ้านับจำนวนตัวเราก็ได้หลายตัวอยู่ ถ้านับจำนวนขีดแล้วไม่ตา ฮัน หยาบคายละ เธออยู่ไหน ฮันแน่
แน่ ตั้งหนึ่งตัว
<laughs> โอ้ย พันลมอีก โอ้เปียกอกผม แน่แน่สั่นได้ปะนินจ้า
ตัวสักขีดหนึ่งกันนะก้าฮะ
ขีดปลาอยู่ตัวนี้ขีดปลาอยู่ ใจเย็น เธออยู่ไหน นั่นนี่สามหนัง มีไหนนะ เธออยู่ไหน เห็นละหนึ่ง
เริ่มมาแล้ว เก็บหนึ่งเก็บสองไว้ติ๊กๆกัน
เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับ เข้าเลย เข้าเลย เข้าเลย
มีอยู่มีอยู่ ติ้วนิ้ว
นั่นโอ้ยกราบคนนมบัตโตอยู่ มีไหนนะ
ตั้งสามตัวกันเหรอ
สามหนัง
เออ
มีไหม
มีกับฮัลโหล
มีไหม
ติดฮัลโหล
เจ้าแฮว
หลอด อีก่อนฝาง8 ปีกับอีก่อน
แบบไหนฮัลโหลเจ้าของมาฮัลโหล
นั่นนี่เห็นแล้วหนึ่งตัว สองตัว โอ้ ตั้งห้านสูงกว่าบัตท่าเฮ้ย
อีกนะ
ได้ก้มเหี่ยกูกำอ่ะ ฮั่นโดดอยู่
ก็พึ่งไหวแล้วเฮ้ยยันเกี้ยวยันกาแล้ววะ
พี่ไม่ไหวแล้วน้องเอ้ย
ป่าที่ป่ามันต้องมีป่าสร้อยมากกันเนาะ ป่าสร้อยอยู่เหมือนกันเนี่ย จำมันกันใหญ่อัลล่าเหมือนกันเนอะ
อันสรุปประเดี๋ยวบัตรอะไรเช้าวะ
3 ปี 3 ปี 4 ปีก็ ไอ้เขาปล่อยอยู่อะ
นี่สองหนังเจ้า ก็ยกจับมันนี่รุ่นแม่ฮะมันจะรุ่นปลาใหญ่นะรุ่นว่ามันจะเข้าบ่เข้า
มันจะรอดมารอดเนี่ย
มันจะรอดก็ว่าบ่รอด รุ่นขนาดนั้น
สู้เพื่อแมวเอี่ย
สู้เพื่อแมว
อันนี้เลย ยกสองกำหันโหลดดีใจแล้ววะ
อ๋อย
ไปเอาล่างหาไหนนะ
ทำไมมันผอมลงติ๊กๆอ่ะ
เยอะอยู่
สายนี่เหรอวัดเชียงแสน
ปุ่นกัน ไอ้เจมส์สโตนซิตี้เหมือนกัน
เหรอ
ตัวน้อยลงน้อยลงติ๊กๆอ่ะ
เอาละครับพี่น้องครับป่ามันตัวน้อยครับเดี๋ยวเขาจะย่างก่อนนะครับเขาได้ปอกกินแล้วครับผมได้ฮื้อแมวก็เอาละ และสำหรับกาบัต จะคืนบ่คืนจะได้กะบ่หูด้วยครับ เขาคงผมไม่ได้คืนนะครับ ก็น่าประมาณจะว่าคลิปนี้เขาขอยุติไว้ที่อีก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับหลังจากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้มีอย่างแล้วมีผลป่าขึ้นสรุปแล้วครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับ
กระดิ่งงัวกระดิ่งควาย